เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
ท่านผู้ชมเจ้าขาเศรษฐีบ้านทุ่งวันนี้เราจะพาไปพบกับเสจะเป็นเซียนกับป๋าบัตรรู้เรื่องเจ็ดแปดเก้าร่วมกันทำเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแต่ที่น่าชื่นชมตอนแรกๆไม่รู้จักกันเขาทั้งสองก็วางท่าฉันเป็นเสอีกฝ่ายก็ฉันเป็นผู้สร้างแต่พอได้สัมผัสมันผสมผสานกัน สร้างงานสร้างประโยชน์ต่อวงการพระเครื่องและสังคมงั้นเราไปชมบรรยากาศของทั้งสองว่าเขากำลังจะทำอะไรต่อไปเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เข้ามาอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ย
จ้ะ
ผมก็ดูเพจพระไปเรื่อยคืออยากจะซึมซับว่าเขาทำยังไง
อ่าแล้วเราศึกษาไปด้วย
อ่าเราต้องมีต้นแบบอันนั้นเราศึกษาเนี่ยจนมาวันหนึ่งเนี่ยผมก็รู้จักกับผู้สร้างท่านหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยติดตามพระเขามาโดยตลอดซึ่งผมมันไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างผมก็พยายามตามหาว่าใครวะที่สร้างพระสามสี่รุ่นเนี่ยที่ผมซื้อมาไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยองค์
อ่า แล้ว
ผมชอบมากกับงานของเขา
งานของเขาคือมันมีการที่เอาศิลปะเข้ามาผนวกใช่ไหม
มันเป็นคือมีทั้งงานพุทธศิลป์ซึ่งเป็นศิลปะของพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันจนมาวันหนึ่งเนี่ยคงเป็นโชคชะตาทำให้ผมได้เจอกับเขา
อ่า คนดีศีลเสมอจะเจอกันแล้วก็เจอกับใคร
ผมได้เจอกับคนที่อยู่ข้างผมตอนนี้
ป๋าบัตร
ครับ
พอมาเจอกับเสออฟแล้วรู้สึกเป็นไง
มีงานปลุกเสกวัดถ้ำสิงโตทองวันนั้นน่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ
พอไปเจอกับป๋าบัตรเสออฟกับป๋าบัตรเจอกัน
ครั้งแรกยังวางมาดกันอยู่ผมว่า
เหรอ
เออผมว่าต่างคนต่างยังแบบอ้าวเสเหรอผมก็อ้าวป๋าสวัสดีครับนู่นนี่นั่น
อ่า
วันนั้นคือผมผมก็ไปไปร่วมพิธีครั้งแรกแล้วเจอป๋าครั้งแรกก็สวัสดีป๋าเขาเพราะว่าเราชื่นชอบผลงานเขา
อ่า พอเจอกันปั๊บรู้สึกเป็นไงพอได้พูดได้คุยแล้ว
ก็วันนั้นเสแต่งเต็มยศหมดเลยก็ก็ดีใจครับได้ได้ได้เจอกันครั้งแรกก็ก็ มีนายทหาร
ที่สนใจเรื่องราวของ
เออที่สนใจเรื่องพระ ครับก็
<laughs>
ก็งงเหมือนกันที่แรก
งง ธรรมดานี่ที่คนไล่ๆบางทีเป็นผู้หมู่ผู้หมวดอะไรเงี้ยธรรมดาแต่นี่ระดับผู้พัน
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วเป็นเสด้วยแต่คนนี้กลับเข้าวัด
กับเข้าวัด
ผับบาร์
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยค่ะกับวันที่ สิบแปด ตุลาคมพุทธศักราช
ยี่สิบแปด
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดถ้ำสิงโตทองนี่แหละค่ะพิธีดีมวลสารดีแล้วก็ผู้สร้างที่มีจิตใจดีเพื่อที่จะให้คนที่ชื่นชอบหลวงปู่โต๊ะแล้วก็วัตถุมงคลที่เราได้มวลสารครบถ้วนไปนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับใครไม่มีเงินที่จะบูชารุ่นเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะราคาหลักแสนหลักล้าน
อ่า
เช่ารุ่นนี้แทนได้เหมือนกันครับมวลสาร
ครบ
ก็ยุคเดียวกับปีสองหนึ่งถึงสองสาม
แล้วที่สำคัญอยากจะช่วยกันทำให้หลวงปู่โต๊ะที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกสำเร็จแล้วก็ลุล่วงตามเป้าหมายของพุทธศาสนิกชนทั่วไปในประเทศไทยเราเนี่ยเช่าหรือว่าสั่งจองรุ่นนี้เงินส่วนหนึ่งทางทีมของป๋าบาทเจ็ดแปดเก้ารู้เรื่องที่สำคัญเสจะเป็นเซียนเขาจะช่วยกันภาคเพียรสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกให้สำเร็จครับ